อ้าวพิวุฒิสวัสดีครับดีครับมาทำอะไรครับเนี่ยพี่อยากเปิดบัญชีงเงินฝากเตรียมให้ลูกไปเรียนต่อซะหน่อยพ่อฝากที่ไหนก็เหมือนกันไหมไม่เหมือนกันนะครับต่างกันตรงที่ถ้าเป็นลูกค้าเราจะได้ช่วยคนอื่นด้วยช่วยยังไงครับก็เพราะว่าเวลาที่ทุกคนมเป็นลูกค้าอมสินมันทําให้เราได้ช่วยสังคมได้มากขึ้นช่วยให้ผู้คนได้ลืมตาอ้าปาก ช่วยคนให้ผ่านวิกฤตไปได้และช่วยทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของใครหลายคนดีขึ้นขอบคุณธนาคารออมสินขอบคุณลูกค้าออมสินขอบคุณค่ะใช้บริการเราเท่ากับช่วยสังคมนะครับอ๋อเขา้าใจแล้วครับ ธานาคารอมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม